หากมีชาวต่างชาติมาถามพวกเราคนไทยว่าวัฒนธรรมไทยอยู่ที่ไหน ในฐานะคนไทยพวกเราจะตอบคำถามชาวต่างชาติคนนี้กันว่ายังไงดีครับ สวัสดีครับ พบกับสารพัดสารพันกันอีกเช่นเคยครับสำหรับคลิปนี้มาจากชาวเขมรคนหนึ่งนะครับ ได้เข้ามาตั้งคำถามในเพจ Amazing asean โดยเขาได้มาโพสต์ตั้งคำถามว่าวัฒนธรรมไทยอยู่ที่ไหน มีการเข้ามาตอบคำถามและร่วมแสดงความคิดเห็นจากพี่น้องชาวไทยเราจำนวนหนึ่ง ซึ่งบางคนได้เข้ามาตอบคำถามชาวเขมรว่าเพ้อเจ้อหลงกับอดีตของใครก็ไม่รู้ ปัจจุบันทำอะไรไม่เป็น นั่งมองกำแพงแล้วเพ้อมีความสุขในความฝันแต่ความจริงไม่มีจะกิน หรือคำตอบที่ว่ากำแพงของจักรวาลอยู่ในความฝัน ไม่มีใครสนใจเกี่ยวกับคุณภาพชีวิตของพวกเขา ช่างเป็นประเทศที่สิ้นหวัง และก่อนจะไปฟังคำตอบ และการร่วมแสดงความคิดเห็น ที่น่าสนใจต่อไปฝากกดติดตามสารพัดสารพันช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ การตั้งคำถามของชาวเขมรที่ว่าวัฒนธรรมไทยอยู่ที่ไหน มีคนให้ความสนใจเข้ามาตอบคำถามและร่วมแสดงความคิดเห็นกว่า สี่ร้อย คอมเมนต์แล้วนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็คงเป็นชาวไทยนะครับ เพราะไม่มีใครตอบคำถามนี้ได้ดีเท่ากับพี่น้องชาวไทยของเรา มาเริ่มกันที่คำตอบแรกนะครับ โดยเขากล่าวว่ามีแต่ประเทศด้อยพัฒนาเท่านั้นที่คิดว่าหลักฐานทางประวัติศาสตร์พิสูจน์ได้ด้วยกำแพงที่เน่าเปื่อยของอังกอร์วัดเท่านั้น คุณคงไม่รู้หรอกว่าหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่สามารถพิสูจน์เหตุผลของหลายๆ อย่างใช้เวลาหลายปี ไม่ใช่นั่งมองอังกอร์วัดแล้วคิดไปเองว่านี่คือวัฒนธรรมของตัวคุณเอง ทั้งที่โลกรู้ว่าอังกอร์วัดถูกสร้างโดยปรมาจารย์ชาวอินเดียและแรงงานชาวเขมร จากคำตอบนี้เองนะครับ ชาวเขมรเจ้าของโพสต์ได้เข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับว่า สามารถถามยูเนสโกและเรียนรู้เพิ่มเติม คนไทย Don't Thai to me ก็ไม่รู้ว่าชาวเขมรคนนี้จะสับสนอะไรหรือเปล่านะครับทำไมต้องให้คนไทยไปถามยูเนสโกในเรื่องเกี่ยวกับวัฒนธรรมไทย แล้ววลี Don't Thai to me นี่เราก็จะเห็นว่าชาวเขมรเวลาเข้ามาแสดงความคิดเห็นนี่เขาจะใช้กันบ่อยนะครับ จากคอมเมนต์ของชาวเขมรคนนี้นะครับ มีชาวไทยของเราเข้าไปตอบกลับว่า สวัสดีชาวเขมร ถามยูเนสโกหรือคุณไม่เห็นคำพูดเลยจริง ๆ หรือว่าโลกได้รับการพิสูจน์ผ่านหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ทั่วโลกเขาไม่ตัดสินจากกำแพงหรอก คอมเมนต์ต่อไปเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า ขออภัยในประเทศไทยเรามีวัดหินด้วย ในความเป็นจริงแล้วเรามีทุกอย่างที่คุณมี และมากกว่าที่คุณจะจินตนาการได้ทำไมล่ะ เพราะคุณติดอยู่ในโลกย่อยของเขมรน้อยของคุณเอง มุมมองต่อไปกล่าวว่า การจดบันทึกไม่จำเป็นต้องแกะบนหินอย่างเดียว มันมีการพัฒนาไปตลอด แสดงว่าการที่เขมรอ้างแต่กำแพงหินแกะใหม่ แทนการจดบันทึก ไม่มีการพัฒนาเลย ถึงว่าทำไม ยู เอ็น ถึงบอกว่าเขมรยังอยู่ในประเทศด้อยพัฒนา คอมเมนต์ถัดไปเข้ามาแสดงความเห็นว่า แล้วกัมพูชามาอ้างว่าเป็นเจ้าของกำแพง แต่กัมพูชาฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ขอม แต่อ้างเป็นเจ้าของอารยธรรมขอม มุมมองต่อไปเข้ามาแสดงความเห็นว่า เพ้อเจ้อหลงกับอดีตของใครก็ไม่รู้ ปัจจุบันทำอะไรไม่เป็น นั่งมองกำแพงแล้วเพ้อมีความสุขในความฝัน แต่ความจริงไม่มีจะกิน คอมเมนต์ต่อไปเข้ามาตอบคำถามชาวเขมรว่า ถามประเทศตัวเองก่อนดีกว่าไหม ก่อนจะถามคนอื่น กำแพงโดเรมอนไม่เคยค้นพบอะไรก่อนคนอื่น แต่พอมีอะไรดัง หรือมีชื่อเสียงขึ้นมา ก็ออกมาบอกว่ามีสลักอยู่บนกำแพง มุกเดิมๆ คอมเมนต์ต่อไปเข้ามาแสดงความเห็นว่า สมัยอยุธยาเขาบันทึกประวัติศาสตร์ลงสมุดบันทึก การจดบันทึกในสมุดโน้ตง่ายกว่าการแกะสลัก มีการตอบกลับคอมเมนต์นี้ว่า เขมรบางครั้งก็เพ้อเจ้อ อ้างได้ตลอดรูปปั้นบนกำแพง ต่อเติมปั้นใหม่ อย่างกับชาวโลกเขาไม่มีเน็ตดูหรือไง อย่างน้อยเขมรก็อายชาวโลกบ้างนะ คอมเมนต์ต่อไปเข้ามาแสดงความเห็นว่า วัฒนธรรมไทยสืบทอดผ่านชีวิตจากรุ่นสู่รุ่น ทำให้เกิดการพัฒนามาจนถึงทุกวันนี้ เขมรมีอะไรมาจากกำแพงบ้าง ทุกวันนี้น่าขำ ความคิดเห็นต่อไปเป็นการเข้ามาตอบคำถามชาวเขมรว่า ก็ที่พวกเขมรใช้และทำอยู่นั่นไง คือวัฒนธรรมไทย เอาของเขาไปใช้แล้วยังมาถามเขาอีก คอมเมนต์ต่อไปได้เข้ามาตอบคำถามและแสดงความคิดเห็นว่า วัฒนธรรมไทยมีอยู่ในหัวใจคนไทย ทุกรุ่นทุกสมัย ตั้งแต่โบราณจนถึงปัจจุบัน พัฒนาจนทั่วโลกยอมรับ แล้วเขมรทำอะไร เฝ้าแต่ยืนภูมิใจกับกำแพง ทั้งๆที่ผู้สร้างกำแพงก็ไม่ใช่บรรพบุรุษของตน ไม่เคยพัฒนาสิ่งที่ตนมี มุมมองต่อไปได้เข้ามาแสดงความเห็นว่า กำแพงของจักรวาลอยู่ในความฝัน ไม่มีใครสนใจเกี่ยวกับคุณภาพชีวิตของพวกเขา ช่างเป็นประเทศที่สิ้นหวัง มุมมองถัดไปยังคงเป็นการแสดงความเห็นนะครับ โดยกล่าวว่า อย่าเพียงอ้างแต่วัฒนธรรมในอดีต ทั่วโลกเขารู้หมดแล้ว อันไหนจริง อันไหนแหกตา วันๆถ่ายแต่อังกอร์กำแพงร้ายๆ ที่เดียว แล้วอวดอ้างสารพัดน่าอับอายสิ้นดี แปะภาพเสร็จแล้วก็หนี ต่อไปจะเป็นสองคอมเมนต์สุดท้ายนะครับ โดยคอมเมนต์แรกเป็นการตอบกลับชาวเขมรว่า ก็อยู่ในกำแพงนครวัดนั่นแหละ เพราะบรรพบุรุษสยามเป็นคนสร้างนครวัดไม่ใช่เขมร มีการตอบกลับคอมเมนต์นี้สั้นๆว่าเยี่ยม นี่เป็นเพียงบางส่วนของคำตอบและการร่วมแสดงความคิดเห็นจากคำถามของชาวเขมรคนหนึ่งที่เขาถามว่าวัฒนธรรมไทยอยู่ที่ไหน มีการใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษาต่างประเทศ คำบางคำอาจจะมีความคลาดเคลื่อนไปบ้าง บางคำตอบหรือบางความเห็นที่มีคำบางคำที่ไม่ค่อยสุภาพ ต้องมีการปรับเพื่อให้เกิดความเหมาะสมในการนำเสนอนะครับ การที่ชาวเขมรมาตั้งคำถามว่าวัฒนธรรมไทยอยู่ที่ไหน คงจะได้คำตอบและการแสดงความคิดเห็นไปบ้างแล้วนะครับ แต่ก็อยากจะขอเพิ่มเติม โดยตั้งข้อสังเกตว่าที่ชาวเขมรคนหนึ่งมาตั้งคำถามแบบนี้ เพื่อต้องการสร้างประเด็นหรือสร้างกระแส หรือชาวเขมรคนนี้เขาสับสนทางวัฒนธรรมหรือหลงวัฒนธรรมหรือไม่ และที่บางคำตอบบอกว่าวัฒนธรรมไทยมีอยู่ในหัวใจคนไทยทุกรุ่นทุกสมัยตั้งแต่โบราณจนถึงปัจจุบัน คงจะเป็นคำตอบที่ทำให้เราได้เห็นภาพกันอย่างชัดเจนนะครับ นอกจากวัฒนธรรมไทยจะอยู่ที่ประเทศไทยแล้ว คงจะมีอิทธิพลต่อประเทศใกล้เคียง บ้างไม่มากก็น้อย ในประเทศกัมพูชา ลักษณะสถาปัตยกรรมอาคารบางแห่งได้รับอิทธิพลทางศิลปะจากไทย บางแห่งก่อสร้างมานาน และบางแห่งก็เพิ่งก่อสร้าง ในเรื่องของอาหาร อาหารไทยก็ได้รับความนิยมจากชาวเขมร ร้านอาหารเขมรบางร้านนอกจากจะขายอาหารเขมรแล้ว ยังขายอาหารไทยและที่สำคัญป้ายชื่อหน้าร้านก็ต้องมีคำว่าไทย เพื่อสร้างแรงจูงใจให้กับลูกค้าให้เข้ามาใช้บริการ และยังมีสินค้าอีกหลายประเภท หลายอย่างที่ชาวเขมรนิยมใช้ นิยมบริโภคก็เป็นสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ของประเทศไทย ที่ชาวเขมรจำนวนไม่น้อยให้การตอบรับเป็นอย่างดี นอกจากสินค้าและผลิตภัณฑ์ต่างๆของไทยแล้ว ในด้านวงการบันเทิง เพลงไทย ภาพยนตร์ไทย ละครทีวีไทยล้วนได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากชาวเขมร โดยเฉพาะละครเรื่องบุพเพสันนิวาสมีส่วนทำให้ชาวเขมรจำนวนไม่น้อย หันมานิยมแต่งชุดไทย ในระยะหลังนางงามกัมพูชาใส่ชุดไทยเข้าประกวดเวทีนางงามต่างๆหลายเวที และเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ประเทศกัมพูชาประกาศเปลี่ยนชื่อเทศกาลโจลชนำทเมย มาใช้คำว่าสงกรานต์เหมือนประเทศไทย ก็คงจะพอบอกพวกเราได้ว่าวัฒนธรรมไทยบางอย่าง ได้รับการยอมรับได้รับความนิยมจากชาวเขมร วัฒนธรรมไทยนอกจากจะอยู่ที่ประเทศไทยอยู่ในหัวใจคนไทยทุกรุ่นทุกสมัยแล้ว เราอาจจะพอบอกได้ว่าวัฒนธรรมไทยของเราบางอย่างบางประเภท ก็อาจจะเข้าไปอยู่ในหัวใจของชาวเขมรบางส่วนแล้วด้วยเช่นกัน และนี่ก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดที่ทางสารพัดสารพันนำมาฝากกันในคลิปนี้นะครับ ชมคลิปแล้วมีมุมมองมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างครับ สามารถแลกเปลี่ยนมุมมองและร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิป หากมีข้อมูลคำพูดใดคลาดเคลื่อนไปกราบขออภัยมาณโอกาสนี้นะครับ และก่อนจะจากกันไปในคลิปนี้ฝากกดติดตามช่องสารพัดสารพันและช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆของทางช่องสารพัดสารพันถือเป็นการให้กำลังใจกันนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอให้ทุกท่านสุขกายสบายใจ เงินทองไหลมาเทมา ร่ำรวยกันทุกคนเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ